สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาคราฟกล่องเรียกบอส Kamaitachi Manticore กัน เราเก็บของครบก็เรียกได้ ครับ เฮ้ย นี่ลอง ลองเรียกดูดิ นอกจากเจ้าลิงแล้ว บอสอีกหนึ่งตัว เป็นตัวอะไร จงออกมา เอา <laughs> ลืมออกมาเออ แม่เจ้า อะไรของมันเนี่ย อะไรของคุณครับ คุณจะรีบไปไหนครับ เออ กล่อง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 นี่ไง ไม่รู้จะรีบไปไหน มา ออกมา อะไรวะ โอ้แม่เจ้า เริ่มเทิ่มเลย ไอตัวนี้มันเหมือน ไอตัวนกที่แปลงร่างเป็น ที่เราไปตีนกแล้วมันแปลงร่างเป็นเนี่ย โอ้โหเลเวลหกร้อย มันขี่ได้นี่นี่หว่า ไปลองหน่อยดิ อืม โอ้โหบินไวมาก ไหนไปลองกับบอสสักตัวดิ ไม่รู้จะมีให้ตีหรือเปล่าบอสนะ ไล่ตีจนหมดแมปแล้ว ไล่ตีเอาหัวใจมันนะ เฮ้ยแล้วไม่มียาด้วยโอ้โห นี่หัวใจ นี่ลองหาไปไปก่อนดิ จะมีบอสให้เราตีไหมครับ เมื่อไหร่จะเกิดนี่ โอ้โห อะไรเนี่ย ทีเดียว โอ้โห นี่ไม่ได้อัพอะไรเลยนะ แม่งทีเดียวเลยเหรอ โอ้ my god แรงเกิน ดูท่าบินก็รู้ บินโคตรไวเลย บอสไม่ออกมาเลยอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจ้ามนุษย์ คลิกขวา อะไรวะ คลิก อ๋อ คลิกขวาเป็นเข็มยาสลบนี่หว่า คลิกขวาอีกดิ เอาได้ทีเดียวเลย คลิกซ้ายก็ตบ ตบ เอา แล้วกดตัว ซี อ่ะ อือหือ แม่เจ้า เรียกฝูงนก เอาจิกมันจิกมัน โอ้โห เอาจิกมันจิกมัน เอาดิ บอกให้ตบมันไงเรา ไม่โดนเหรอ เรียบร้อย นี้ไม่ได้อัพอะไรเลยนะ แม่งโคตรโหดเลย โอ้โห ถ้าอัพมันจะเป็นยังไงเนี่ย ไหนลองอัพดูดิ เลือด โอ้โห แม่เจ้า เลือดไปสิบสองล้านแล้ว ยี่สิบสี่ล้านแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย หกสิบอะ damage อะ ไอ้บ้า โอ้โห damage ไม่ไหวครับ น้อง น้องโหดเกินไปครับ หนึ่งแสนเลยเหรอ อ่ะแสนสอง เอ้ามีเจ้าเต่าด้วย เต่าดำน่ะ ไหนลองดิ ว่าไงพี่เต่า โอ้โห แม่งตบบอสทีเดียวตาย <laughs> แม่งโคตร โอ พี ไม่ใช่ละมั่งแบบเนี้ย ได้หัวใจมาหรือเปล่า ไม่ได้เหรอหัวใจอ่ะ กระเป๋าหล่นไหมกระเป๋า บ้าไปแล้ว ตบทีเดียวบอสตายนี่นะ โอ้โห ขอหากระเป๋าแป๊บ เอ้าไม่ drop อะไรเลยเหรอบอสอะ อะไรวะเนี่ย ยาผมต้องการยาครับ แดงเถือกเลยเนี่ย เดี๋ยวลองไปตกแกะดำดูดิ แกะดำ แกะดำนะ เฮ้ยแต่เลือดเราเนี่ยโอ้โห อืมขอกลับบ้านไปคาบยาแป๊บ เริ่มเชื่อมเลยเนาะ ยานะ ยา <coughs> มันโหดไปนะผมว่า โคตรโหดเลย อ่า เจ้าแกะดำ อยู่ไหนอะแกะดำ แกะที่เราไม่เคยตีมันเข้าเลย ไหนลองดูดิ เองอะ โอ้โห โอ้โห สบายสบาย แกะดำมันน่าจะอยู่แถวนี้นี่ เจ้าหมี ทีเดียว เนี่ย แกะดำนะ แกะดำ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ตบ ตบ เฮ้ย มันลอยแล้ว มันจะกลายร่างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย รีบแปลงร่างดิ เออ เฮ้ย เอา เอา เออ อะไรวะ โอ้โห โหดเกินไปมั้งเนี่ย ไหนตบตัวดิ เองได้อะไร เอามา เลือดมันร้อยสามสิบหกล้านนะ นะทีเดียวตายอีกแล้ว ไหนได้อะไร ชึบ อะไรวะเนี่ย แล้วไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเหรอ หรือว่าเจ้านี่มันโหดเกินไป อ๋อนี่ไงได้หัวใจ Happy Heart แล้วก็อันนี้ไง เยอะ ไหนดูดิ ลองอีกสักตัวดิ ดูดิไอหมีทีเดียวตายเลย โหดเกิน แม่เจ้า น้องจะโหดขนาดนี้นะ พี่ก็ไม่เล่นหรอกนะ ตบตบ ตบ ตบ อ่ะแปลงร่างมาเลย สองที นอนเลยบอส บอสเลเวลเก้าร้อยนอน นอนเอ็งแม้ง นี่อีกตัวเนี่ย จงออกมา เจ้าบอส ข้าจะตบเจ้า กัดไปหนึ่งทีครึ่งหลอด กัดไปอีกหนึ่งที มีตาย ไม่ไหวละ <laughs> มันโหดเกินนะ อะไรวะเนี่ย ไอ้เจ้าลิงยังไม่ขนาดนี้เลย ใช่หรือไม่ครับ โอ้โหแม่เจ้าของ ของอะไรวะเนี่ย ไม่ไหวอ่ะ มันโหดเกินไป ชึบ คงไม่ได้ใช้อ่ะตัวนี้ มันโหดไปครับ ไอ้บอสก็ไม่เกิด ไม่ตายสิ บอสไม่เกิดครับ ลงน้ำได้ไหม โอ้โห ดำน้ำได้อีกต่างหาก บ้าบอ บ้าบอคอระฆัง เอาไอ้นกนี่มันมาจากไหนอะ องบินยังไม่หายอีกเลยเนี่ย องบินคาไมทาจิ หมด บอส หมดแมป ไอ้บอสมังกรก็ไม่เกิด อะไรวะเนี่ย บินไวอีกต่างหาก อืมเชื่อ ไม่ไหวกับความโหดนี้ครับ โหดจริงๆ ตัวเดียว อยู่หมัด ผมว่าเขาน่าจะปรับลดให้หน่อยนะ ไอ้เจ้าลิงยังไม่ขนาดนี้เลย ไอ้ลิงนี่ ยังพอรับได้ แต่เจ้านี่โหดเกินไป ตีทีดอกละห้าสิบล้านอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ไม่ไหว วันนี้พอเท่านี้แหละครับ กับความโหดของ เจ้า Kamaitachi Manticore สวยมาก แต่โหดไปน้อง